สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดกะเพราไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็เอาน้ำมันแล้วก็เอาพริก ขี้หนูพริกแดงจินดาค่ะตำกับกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อย เราก็ผัดพริกของเราให้หอมๆก่อนนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยว กระเทียมกับพริกจะไหม้ซะก่อน เปิดไฟกลางก็พอค่ะ ผัดให้ พริกกับกระเทียมหอมๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไป ไก่ที่ย่าพรใส่นี้เป็นเนื้อติดสะโพกค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ได้สับนะคะ เราก็ใส่ ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไก่ให้สุกๆค่ะ ก็ใส่น้ำล้างครกไปนะคะ เราก็ผัดนะคะให้ไก่สุกๆหน่อย พอไก่สุกแล้วเราถึงจะปรุงรสนะคะ ก็เปิดไฟแรง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ลองชิมน้ำผัดก่อนนะคะ อร่อยค่ะ เข้มข้น เผ็ด เค็มนะคะ แล้วก็หวานหน่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะเพราไก่นะคะ ใส่วุ้นเส้นของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ